สวัสดีครับคุณส้มป๊อกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณส้มป๊อกเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
อ๋อจันทบุรีทำงานอะไรคะ
ก็เป็นนักร้องรับจ้างทั่วไปค่ะ
ว้าวแล้วถ้าได้เงินแล้วจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปให้คุณพ่อลงทุนทำสวนผลไม้ค่ะ
อ๋อ แล้วสองหมื่นพอเหรอคะ
สองหมื่นนี่พอให้คุณพ่อเหรอครับ
พอค่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าสองหมื่นกับชีวิตพี่เชาๆพอไหม
พอสิพี่ฝนก็ผ่อนบ้านผ่อนรถค่าน้ำค่าไฟเดือนหนึ่งเนี่ยสองหมื่นพอสบายๆแต่ตอนนี้สบายไม่ต้องผ่อนแล้ว
อ้าวทำไม
เป็นของตัวเองหมดเลย
เปล่าเปล่าโดนยึดหมดแล้วครับพี่เอครับผม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
ช่วงนี้เดิน moonwalker อย่างเดียว
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินนะเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินนะเสียงใจบอกว่า เอาเฮ้เฮ้เฮ้ ท่านนะกำลังนะเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ท่านนะกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้
ทำไมพี่บอล
ช่วยด้วย
ทำไมอ่ะ
กดจนนิ้วล็อกเลย
โหอายุเยอะ ครับ
เห็นไหมเห็นไหมร้องดีเห็นไหม
มากอ่ะขอบอกนะฮะ
ร้องเพลงมาจากไหน
ก็ฝึกเองค่ะตาม YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเปิด YouTube แล้วก็ฝึก
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาก
ใช่
รู้เลยว่าไอ้ชื่อส้มป๊อกนี่แปลกมากเลยนะ
คุณแม่
แสดงว่าตอนเกิดมาเนี่ย
เป็นไงแม่
ตอนคลอดอ่ะ
ยังไงคุณฝน
ก็คือว่าคุณแม่ป๊อกพอดี
อ๋อ
โอ้
คือป๊อกเสร็จแล้วก็ดีใจ
เด้ง
แล้วก็เบ่งลูกออกมางี้
เด้งเลย
อ๋อก็เลยเป็นส้มป๊อก
ป๊อกป๊อกคือแตกเหรอคะ
อะไรนะฮะ
ป๊อกคือแตกเหรอคะ
ป๊อกคือแตกเหรอคะ พี่เอครับป๊อกป๊อกคือแตกเหรอคะ
ก็เหมือนเล่าว่าเล่นไพ่ไพ่ป๊อกไพ่ป๊อก
ป๊อกเด้ง
ไม่เคยเล่นเหรอ
ป๊อกเด้ง
ที่หอมที่หอมแจกจียอนสองใบไง ที่เล่นที่คอนโดอ่ะเล่นที่คอนโด
ที่เวลาเขาเข้าไลน์มาเขาบอกขาดขาขาดขา
ใช่ใช่แล้วมีอยู่ตาหนึ่งอ่ะที่จียอนบอกพี่หอมป๊อกเนี่ย